บัดนี้วันที่5ทธันวาคม2,567เป็นวันที่15ที่ข้าพเจ้านางสาววริศรา,าสายบุตรขอสวดสาธยายพระสูตรพระปะริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแดรูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขรพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอน บทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวาเลสุอัตตาคันฉันตุเทวตาสัทธามังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคะทังสักเเกจะรูเปกิริส,สิขารัตะเตจันตาลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเาามตารุวะาหาคหาเนเคหะวัตถุมหิเคเต ภูมิมาจายันตุเทวาจละทธะวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนานังสาธาโวเมสุนันตุธรรมมสวนณกาโลอายมพทันตาธรรมมสวนณกาโลอายมพทันตาธรรมมสวนณกาโลอายมพทันตาบทที่สองบทสวนมสัสก,การพระพุทธเจ้า นโมตัสสะภะคะวะโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามบทสวดไตรสรณคมพุทธังสรนังคัจฉามิธัมมังสรนังคัจฉามิสังคังสรนังคัจฉามิทุติยามปิพุทธังสรนังคัจฉามิทุติยามปิธัมมังสรนังคัจฉามิ ตติยมปิสังคังสารนังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยมปิธรรมังสารนังคัจฉามิตติยมปิสังคังสารนังคัจฉามิบทสวดที่สี่สัจจกิริยาคาถานัตถิเมสารนังอัญังพุทโธเมสาระนังวรังเอเตนะสัจวชเชนะสติเมโหตุสะปทานัตถิเมสาระนังอัญัง ธรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมโหตุสพัพพทนานัตถิเมสารนังอัญยังสังโคเมสรารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมโหตุสพัพพทาบทที่5มหาสมัยสูตรเอวังเมสุตังเอกลงสมยังภะควาสักเกสุวิหรติ กปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสักเคนะสัตทิงปันจะมตเตหิพิกุสเตหิสัพเ,เพเวเหวะอระหันเตหิทัสหิจจโลกธาตุหิเทวตาเยภูมเยนะสัติปติตาโหนติภควันตังทัสนายะพิกุสังคจะ อตโคจะตุนนางสุทธาวาสกานิยกานางเทวานางเอตทหูอายังโขภะวาสังเกตุวิหรติกปีละวะตัตถุเสมิงมหาวะเมมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัญจมะมาเตหิพิคุเตหิสัเพเทหิวะอระหันเตหิท้าเสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุมเยนะสันนิปตะตาโหติภัควันตังทัศนายะภิกขุสังคจายันูนะมยามปิเยนะภัควาเตตุปสังกเมยามะอุปสังกะมิตวาภัควโตสันติเกปเจกะคาถาภาเสยยาติอัตโคตาเทวตาเสยยทาปิ นามภะราวาปุสโสสัม,มิจจิตังวาพาหังภาษาเรยยะภาษาดิตังวาพาหังสัม,มิเฉยยะเอวะมววสุทธาวาเศษสุเทเวสุอัตตะหิตาภะขวโตปุระโตปุระหัสสุอัตโขตาทเทว,วตาภะขวันตังอภิตาทเทว,วตา เอกมันตังอัตังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภัตโตสันติเกอิมังคทังอภาสสิมหาสมโยปอว่านัสมิงเทวกายาสมะคตาอคตัรมหิมังธรรมะสมะยังทะคิตาเยวะ อัปราชิตตสังคันติอัตโคอัปราเทวตาภะขวัตโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตันตระพิทโวสมทาหังขงักขูสูงจิตตังอัถโนอุชุกะมะกลางสุสารถีวเนตานิคายเหตวาอินทริยานิรักขันติปฏิตาติ อาตโคอ,อปาร,ราเทวตาพัคกวัโตสันติเกอิมังค์ทางอภาสิเฉตวาคีทางเฉตวาปรีทังอิทัตทีรังโอหันจะมาจะมาเนชาเตชะรันติสุธิวิมาลาจะคุมามาตาสุทันตุตาสุสูนาคาติอาตโคอ,อปาร,ราเทวตา พระวโตสันติเกอีมังขะทางอภาสีเยเกจิพุททางสารนังขตาเสนะเตขมิสันติอปายเยภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปัติสปูเรสันติติอัทโขพระขาวพิคูอมันเตสิเยภูม เยนะพิกขเวทัศสุโรกทาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหติกัตาขัทางทัศนายะพิคูสังขจะเยปิเตพิกขเวอเหสูงอตีตมันทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภัควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสัน นิปติตาเอาเหสูงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิขเวพระวิสันติอนาคตมันท,ทานางอารหัตโตสัมมาสัมพุทธเอสัมปิพระขวันตานางังเอตัปรามาเยวะเทวตาสันิปติตาพระวิสันติเสยยถาปิไมหังเอ ตารหิอาจิคิสมิพิกเวเทวากายานางนามานิกิติยิสมิพิกเวเทวกายานางนามาณิเทสิสิสมิพิกเวเทวกายานางนามานิตันสุนาทะสาธุกังมณสิกโธทะพาสิสมีตีเอวัมพันเตติโขเตพิกวู พิคูพระขวโตปัจจัโสสูงพระขาเอเตทโวจะสิโลกมรารนุตกสามิยันทะภุม,มะตะทสิตาเยสิตาคิริคัมพรังปะหิตตาสมาหิตาปุถูสีหะวะสันลีนาโลมาหัสาพิสัมพุโนโอทัตมะ นาสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาพิโยปัจะจสเตตะต,ะตะวาวเนกาปิละวัทเวตะโตะอมันติย,ยิสัทธาสวาเกสาสาเนระเตทเทว,วกายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเตจะอตัมปะมะกะรุงสุตะวะพุทธะส,สาสนังเตสัมปาตุรัสฐุ ยานังอมนุสานัทธสนัาปเปเกสตมันทักขุงสหัสสังอัฏฐสัตทวิงสตังเอเกสหัสสนังอมนุสานามัทธสุงอัปเปเกนันตะมัททัุงทิสาสภาภูดาอโงตันจะสพังอภิญญายะ วักขิตาวานะจักขุมมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาเสนระเตเทเวกายะภิกันตาเตว,วิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตายิสมิขิราหิอนุปุปภโสสัตตสหสาวยากขาภุมมะภุมมากับปิละวัตวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสินโนโมธมานา อภิการมงพิขุนังสามิติงว่านังชาสหัสสาเหวะมะพระตายขานานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนัมันโตยศสิโนโมทมานาอภิการมงพิขุนังสามิติงว่านังสาตาขีราติสหัสสาขานานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนัมมันโตยศสิโนโมทมานาอภิกรรมงพิคุณังสามิติงว่านัง อิเจเตโสรสะสหัสยาคานาตตะวันนิโนอิทิมันโตชุตถิมันโตวันนามันโตยะสสิโนโมทนามาอภิกรรมงพิขุนางสมิติวะนางเวสามิตาปัจจสตายาคานาตตะวันนิโนอิทิมันโตชุดถิมันโตวันนามันโตยะสสิโนโมทนามาอภิกรรมงพิขุนางสมิติวะนางกลุมพิโรรา ชาคะหิโกเวปุลัสะนิเวสนางพินโยในสตัสหัสสังยักขานางไปยิรูปปัสสติกุมพิโรราชาคหหิโกโสะปะคะสมิติงว่นางปุริมันจะที่สังราชาทะตารระรถโผปัสาสาติคันทับพานังอธิปติมหาราชายาสศนิโส ปุณตาปิตสะพะหะโวอิทินามาพะมหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันน้ำมันโตยัสสินโนโมทมานาอภิการงพิกุนังสมิติงว่งาน,นางทักขิณจัทท่สังราชาวิรุฬโลโละหะตัดภาษาสติกุมพันธานางอธิปติมหาราชายัสสิโสปุณตาปิตสะพหาหะโวอิทินามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันน้มันโตยัสสิโนโมทนามาอภิกรรมงพิคุนางสมิติงว่านางปัจจิมัจฉะที่สังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานางอธิปติมหาราชายสันติโสปุตตาปิตสะพหะโวอิทินามโมมหัพะลาอิทิมันโตสุติมันโตวันนมันโตยัสสิโนโมทนามาอภิกรรมงพิคุนังสมิติงว่านาง ุตรัญจะาที่สังราชากุเวโรตับภะสาสติยักขานาังอาทิปติมหาราชายสันติโสอุตตปิตัสสะพะหะโวอิทะนามามหัพลาอิทิมันโตชติมันโตวันนัมันโต,ววนนตยัสสิโนโมทานามาอภิกรรมูุภิกุนังสมิติงวนานังปุริมาทิสังทัตตาลโถทักคิเนนะวิรุณหโก ปชิมีนาวิรูปรโคกุเวโรอุตรังที่สังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจรุโตยิสาทัทละทันละมานาอัทธสุวเนกับิลวัทเวเตสังมายาวิโรธาสาอาคูวันจนิกาสธามายากุเตนทุเวเตนทุวิตูจะวิรู ตูโตสหะจันทโนกมามเสยโถจะก,กินนุกคันทุมิคันทุจะปน,นาโถโอปะมาณโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคำธรรมโพนาโรลลาชาชโนลสะสพโพอาคูปันจะสิขโคเจวะติมพลูสุริยาวัชสาเอเตจันเยจราชาโน คันธรมพาสหราชุปิโมธมานาอภิกามุงพิกุลนังสมิติงว่านังอาทาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตันจกากมปรรตอาอาปูปยาคาสหาติพิยามุนาทัทธรัตถาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาคา นาโคโสปะคะสมิติงวะานางังเยนาะราเชสหัสาฮารันติทิพาทิชาปะขิวิสุทธาจาักคูเวหายสาเตวะนะมัชชะปตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามัง อภัยันตนาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมะกาสีพุทโสัญหาหิวาจาหิอุปัตวะยันตานาคสุปนาสระนามกังสุพุทังชีตาวชิราหัตเทนะสุมังสุมุทังอสุราสิตาพตาโรวาสวัสเสเตอิตทิมันโตยัสสิโนกัน กาลกัจชามหาพิสมาอสุราทะนะเวขัสสาเวปจิตตาสุจิตตจจะปหาราโทณมุจีสหสตันจะผริปุตตานางสาเพเวโรจานามกาสันนายิตวาภิงเสนังราหุพัฒททมุป,ปคามงมงสมโยธานิพัท,ทันเตพิขุนางสมิติมะนาง อาโปจเทวาปฐวีจเตโชวาโยตัทาขโมงวารุณาวารุณาเทวโสโทโสโมจะยาสสาสหาเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสสิโนาทัเสเตทัศทะกา,า,ายาสเพนานัตวัน,นิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนมัมโตายะสสิโนโมธนามา อภิกามงพิกุนางสามิติงว่านางเวทูลจะเทวาสหารีจะอัมาจะทุเวยมาจันทส,สูป,ปนิสาเทวาจันธม,มาคูอุรักขิตาสุริยสูป,ปิปนิสาเทวาสุริยมาคูอุรักขิตา นักขัตานิอุรกคิตาวาอาคูมันทะพลาหากาวาสูนังวาสโวเสวยโถสโกปา,กาคาปุรินทโทะทะเสเต,เตทัสทากายาสเพนานัทวันมิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนัมมันโต,นนตยัสสินโนโมทนามาอภิกามมงพิคุนันสมิติงว่านางอาทาคูสหภูเทวาชาลามังคิสิขาวิ วิวะอริธากาจะโรชาจะอ,อุมาบุพนิพาสีโนวารุณาสหาธรรมมาจะอัจจุตตาจะอาเนชกาสูเลยะรุจิราอาคูอาคูวัสวาเนสิโตทัเสเตเททัศธากายาสัมเพนานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนัมนโตยัสสิโนโมธมานา พิกามุงพิกุนังสนิทิงว่านางสามาณะมหาสมานามนุษามนุสุตมาคิตตาปัตูศิกาอาคูอาคูมโนปัุทูศิกาอัทาคูฮะฮะรยโยเทวาเยจะโลหิตตวศิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายะสศิโน ทเศเตทัทธา,ากายาัสเพมานะตตวันนิโนอิติมันโตชุตถิมันโตว,วันนะมันโตยัสสินโนโมทมานาะอภิกรรมุงภิกขุนังสมิติงวานังสุกกักรุมหาอารุณาอาคูเวขะนาาัสสาสหะโพทัตคันหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาศัทธา มัตตาหารักขชามิสกาจะยัสสินโนทัทยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิกวส,สติทัเสเตทัสถากายาสพเพนานัตตะวันนิโนอิติมันโตสุติมันโตว,วันนัมมันโตยัสสิโนโอมอทันมานาวิกรรมงพิกุนางสมมิติงวานังเคมิยาตุสิตาย,ยามะกัตถกาจะยัสสินโนลัมพิตกา ละมัสเสตถาโสตินามจักจอาสวะนิมมานราติโนอาคูอาทคูปารณิมมิตาทัเสตเตทัสสะทากายาสาเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทานมามานาวิกามงมภิกขนังสมิติงวานาง เทเทเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนะมันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหะปวุธชาติมักคีลางโอขาตินนะมะนาสวังทัเคโมขัตตาวังนาคังจันทังวะอสิตตาติวังติตังสุพัม สุพัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนางกุมาโรติโสจะโสปคาสมิติงนังสหสพัมมาโลกันนังมหาพัมมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตอิสมากายโยยัสสิโสทัสทถาอิสราอากูปเจ กะวสะวติโนเตสัจะมัชโตอาคาหาริโตปาิวาริโตเตจะสัพเพอาพิกันเตสสิทเทเทวาสพัมมเกมารเสนาอภิกามิพัฒปัสะกันหัสสามนที่ยังเอถะคันหัทะพัฒธะราเคนพัฒมันทุโว สมันตาปริวาเทระเททะเรทะมาโวมุจจินทะโกจินังอิติตันหะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสเสสยิปนินาตละมหัจจะสรางกิตาวานะเพร,รวาวังยะถาปวุสโกเมโคทนายโตสวิจุกโก ตถาโสปัจชุทาวติสังกุโทอาสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญานังววัดขิตวานาจักคุมาตโตอามันตยิสทาสวัเกสสาสเนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภพิกโวเตจะอตตามปมะกะรุงสุตวาพุท ทัศสาสนงวิตราเคหิปัดกามุงเนสังโลปัมปิอัจฉยุงสเพวิชตะวิชิตตะสัมคมาพายาตีวายัสสิโนโมทันติสหะภูเตหิสวากาเตชะเนสุตาตี